สวัสดีครับ พี่ กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ที่รักทุกท่านครับ ผมสอสแบงแห้งคนเก็บเหรียญนะครับ จะมาขอรีวิวเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับ2เหรียญนี้ เป็นเหรียญติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่าน แต่ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะรีวิวต่อนี้ ผมก็บอกว่า ผมก็คือแพงเสนานามคนเก็บเหรียญคนนั้นคนเดิมนั่นแหละครับท่าน เหรียญ ช่องเดิมมีปัญหาครับ พูดง่ายๆคือเขาแฮกข้อมูลของผมไปนั่นแหละครับ ผมเลยกลัวครับ อาจารย์ผมก็เลยบอกว่า ให้ผมเลิกทำช่องนั้นซะแล้วกลับมาทำช่องใหม่ เพราะว่า ถ้าผมซื้อเหรียญไปแล้ว อีกไม่นานจะมีปัญหาครับ จะมีคนจะแอบอ้าง แล้วคราวนี้แหละมันจะซวยกันไปหมด ผมก็เลยไม่เอาดีกว่าครับ เพราะฉะนั้น ผมเลยมาทำช่องใหม่ครับ ช่อง APAP แพง หรือ APAP สอสแบงแห้งคนรักเหรียญนะครับท่าน ช่องนี้แหละครับ อย่าลืมนะครับท่าน คนที่เคยติดตามผมก็ติดตามผมอีกรอบหนึ่งนะครับ เมตตาผมด้วยนะครับ สำหรับเหรียญ5 บาท2เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ทำการล้างมาแล้วรอบหนึ่งครับท่าน เพราะว่า ทีแรกผมว่าจะล้าง 2-3 ครั้งให้จบทีเดียวเลยไม่ได้ครับเพราะต้องเอามารีวิวอีกรอบหนึ่งก่อน เหรียญนี้ครับสวยงามนะครับนี่พระเศียรเล็กทั้งคู่เลยนะครับนี่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากครับเนี่ย ผู้เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชนะครับท่านส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่ 9ครับ สวยงามนะครับเหรียญนี้ ดูที่ครับนี่ บรมรูปพระองค์ท่านดูบนข้างล่างแล้วไล่ขึ้นไป หน้าพระพักตร์พระองค์ท่านแล้วก็พระเศียรพระองค์ท่านครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมากใสวิ่งเลยนะครับ สำหรับเหรียญ5เหรียญนี้คือ9เหรียญครับท่านนับดูก็ได้ครับ9เหรียญครับ ถ้าเป็น10เหรียญก็ไม่ใช่แล้วครับ เป็นรัชกาลที่10ไปแล้วครับ สำหรับเหรียญนี้ สวยงามครับ ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับสำหรับแบบนี้ท่านคิดว่ามันจะหาง่ายไหมล่ะ ดูสิครับขอบเฟืองครับ ดูขอบเฟืองอีก นี่ครับ ขอบเฟืองใสวิ่งครับ ใสวิ่งหรือว่าคมชัดแจ๋วมากเลยครับนี่ขอบ นิกเกิลกับทองแดงผสมกันนะครับ น้ำหนักเลยครับ น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ดีครับเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ 6.0 กรัมครับท่าน เส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรนะครับท่านสำหรับ เหรียญ5 บาทนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ครับ 24 มิลลิเมตรส่วน น้ำหนักคือ 6 กรัมนะครับท่านนี่ครับเหรียญนี้นะครับ พระเศียร เล็กนะครับสวยงามมากครับอย่างหนาครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ส่วนนี้ครับคือประเทศไทยพ.ศ. 2536 ครับท่าน สำหรับเหรียญนี้ แล้วก็ ด้านล่างคือ5 บาทแล้วก็5ครับท่าน ตรงกลางนี้ก็คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับท่านนี่ครับสวยงามนะครับสำหรับวัดเบญจมบพิตรเนี่ย แบบนี้ถ้าท่านไม่เก็บสะสมแบบนี้ท่านจะเก็บแบบไหนเพราะว่า นี่คือติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน ติดอยู่ที่อันดับเท่าไหร่อันดับที่10พอดีครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ปีพ.ศ. 2536 นี้ผลิตที่ 46,992,000 เหรียญครับท่าน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อไม่ได้ฟังไม่ชัดเท่าไหร่ครับ ปีพ.ศ. 2536 เหรียญ5 บาทเหรียญนี้ผลิตอยู่ที่ 46,992,000 เหรียญนะครับท่านโอเคนะครับสำหรับเหรียญแรกเหรียญนี้ผ่านไปนะครับ มาดูเหรียญที่2ครับนี้ยิ่งใสวิ้งเลยครับ หลังรอบแรกไปเรียบร้อยครับนี่ครับ ดูนี่ครับ นี่ครับภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่9ครับดูเหรียญต้องดูแบบนี้ครับมันถึงเห็นชัดเจนครับเนี่ยสวยงามครับ โอเคนะครับเนี่ย กำลังจะใสวิ่งขึ้นมาครับอีกรอบ2รอบก็เก็บได้สบายๆเลยครับเนี่ย มาดูขอบเบื้องครับด้านนี้ครับ ยิ่งเหมือนกันครับ คมชัดแจ๋วเหมือนเดิมกันครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้ครับโอเคน่าเก็บสะสมมากนะครับเนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็ฝั่งนี้ครับ มาดูตรงนี้ครับเนี่ย ประเทศไทยครับพ.ศ. 2531 ครับท่านนี่ครับ เห็นชัดเจนนะครับสวยงามมากครับ แล้วก็ด้านล่างคือ5 บาท แล้วก็5ครับท่าน สังเกตดีๆนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2531 เหรียญนี้ กระเบื้องแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยดูสิครับเห็นอยู่แต่นิดเดียวนะครับนี่แบบเลือนลางเลยครับเนี่ยไม่ชัดเจนเหมือน เหรียญอื่นครับส่วนเหรียญนี้นี่เห็นชัดเจนครับเยอะมากเลยครับรู้ไหม นี่ครับ กระเบื้องครับที่ออกมาตรงข้างล่างนี่ครับเห็นมากเห็นชัดเจนครับสำหรับปี 36แต่ปี 31 เห็นเลือนลางครับนิดๆหน่อยๆครับราคาดีนะครับแบบนี้ไม่ธรรมดาครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับเนี่ย2 เหรียญนี้นะครับราคา มา ตอนนี้ราคามาแรงแล้วนะครับเนี่ย โดยเฉพาะปี 31 เนี่ย เพราะว่าติดกระเบื้องมองไม่ค่อยชัดครับมันบางลางๆอยู่อย่างชัดเจนเลยครับเนี่ย ดูสิครับดูแบบไหนก็เห็นลางๆอยู่ยังกับ ไม่ใช่ขูดอะไรครับมันเป็นมากับบล็อก ที่เขาผลิตมาเลยโดยตรงเลยนะครับที่เป็นแบบนี้ครับ แบบนี้โอเคครับน่าเก็บสะสมนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้เตรียมรวยได้เลยครับนี่เตรียมรวยได้แน่นอนเลย ปีพ.ศ. 2531 นี้ผลิตที่ 44,503,000 เหรียญครับท่าน ก็เยอะนะครับ 44 ล้าน แต่น้อยกว่าอันดับ 10 อยู่ถึง 2 ล้านเลยนะครับ ผลิตที่ 44,503,000 เหรียญนะครับท่านสำหรับปีพ.ศ. 2531 เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามเอาการครับเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ดูที่ครับ พระพักตร์พระองค์ท่านสวยงามมากนะครับเนี่ยชัดเจนเลยครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยน่าเก็บสะสมมากนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเนี่ย ส่วนด้านหลังมาดูครับเนี่ย ก็เช่นกันครับ สวยงามมากเช่นกันนะครับเนี่ยดูสิครับ นี่ครับสวยงามมากไม่เบาเลยนะครับน่าเก็บสะสมมากนะครับ แบบนี้ครับ ถ้าใครมีแบบนี้เตรียมเลยครับ เตรียมติด เปิดกระเป๋าไว้เลยครับ รับรองท่านรวยแน่นอนครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ขอบเฟืองก็โอเคอยู่ทั้งสองเหรียญนะครับ ใช้ได้สวยงามมากนะครับ